สวัสดีครับพี่น้องหาอยู่หากินตามประสาครับ มื้อนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมาตกปลาหน้าดินครับ นี่นะครับ หมายเฮาก็จะเป็นนากระชังครับ เฮาก็ตีหยอดไปไกลๆนี่แหละเนาะเพราะว่าน้ำค่อนข้างจะไหลแห้งครับน้ำขึ้นแห้ง สถานที่ก็ บ่เอื้ออำนวยเลยครับ ผมก็ว่าจะลงแค่สามคันนี่แหละ ตีข้างบนก็บ่ได้ครับเพราะว่ามันจะมีตะข่ายหรือว่ามองเพิ่นครับ ผมก็เลยว่าจะตีสามคันนี่แหละจริงๆเอามาหลายคันอยู่ครับ เดี๋ยวเราก็ไปลงเบ็ดกันเลยครับไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าสิหมานบ่ ตีหยอดใกล้ๆนี่แหละครับ ครับพี่น้องผมว่าจะลงเบิดนี่แหละครับเพราะว่าเพิ่นก็ มากู้มองไปแล้วครับเมื่อกี้เขาก็ตีขึ้นเพื่อข้างบนไปนำเนาะครับ หลายคันก็มีโอกาสได้หลายตัวครับ <laughs> ไปกันเลยครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เฮาก็ลงไปทั้งหมดหกคันนะครับ รวมกับคันน้อยครับคันน้อยผมก็ใส่เหยื่อหมักครับ มาลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ เฮาก็ตีไปใกล้ๆนี่แหละครับห้าหกเมตรข้างหน้านี่ล่ะ หยอดหยอดไว้เพราะว่า ตีไปไกลมันก็ไหลคือเก่าครับน้ำมันไหลแห้งครับพี่น้อง เขาบอกว่าปลาสวายมันเข้าครับ มีหน้า เพิ่น รู้จักกันเพิ่นมาตลอดครับผมบ่ค่อยได้มาดอกมาอาทิตย์ละเทื่อครับอาทิตย์ละมื้อ เฉพาะวันพุธพุธที่แล้วผมก็มาครับแต่ว่า บ่หมานดอกครับบ่กินเลยของผม มันกินแต่เหยื่อที่เพิ่นเคยมาตกครับ อาทิตย์นี้มาแก้มือใหม่บาเทื่อมันอยากเปลี่ยนรสชาติเบิ่ง <laughs> ไปลุ้นนำกันเลยครับ เพิ่งลงเบ็ดแล้วครับพี่น้อง อุปสรรคอันใหญ่หลวงเฮามาอีกแล้วครับ ฝนครับพี่น้อง มาทางหลัง ไหลมาอย่างไวเลยครับ แย่แล้วแบบนี้ ร่มก็บ่ได้เอามาครับ บ่คิดว่าสิมี คือจั่งแดดจะออกอยู่มื้อเช้านี้ ถ้าฝนตกก็คือสิได้ปิดกล้องก่อนแหล้วครับพี่น้อง แต่ก็บ่ยอมแพ้ดอกครับ ต้องเห็นโตให้ได้ครับมื้อนี้ <laughs> ฝนตกผ่านไปแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ตอนนี้เจ็ดโมง ถ้าลงมาประมาณเกือบหกโมงนะครับ กว่าจะลงเบ็ดก็ประมาณหกโมงหน่อยๆ ก็ยังบ่ทันมีอาการจักคันอยู่ครับพี่น้อง เงียบ เป็นนำอากาศนี่บ่ เที่ยวมืดเที่ยวแดดออกอยู่นี่ล่ะครับ ฝนตกผ่านไปเมื่อกี้ตกริน ก็ท่าลุ้นเบิ่งครับ สายสายอาจจะมีเข้า มื้อนี้เวลาเราก็ฮอดสิบเอ็ดโมงนะครับ เพราะว่ามีธุระไปต่ออยู่ อีกประมาณเจ็ด อีกประมาณสี่ชั่วโมงครับ สี่ชั่วโมงก็สิบ่มีจักแต้มอีหลีบ่น้อ เอาลุ้นกันเบิ่งครับ เอาละครับพี่น้อง ฝนแห่งรินครับ เอาแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับ ปลาสวายครับพี่น้อง มาแล้วครับ แต้มแรก นี่ครับพี่น้อง ใส่สวยๆครับ สวาย ขออนุญาตเก็บก่อนครับ นึกว่ามันสิบ่พอแล้วฝนกระลิ่นครับพี่น้อง ขออนุญาตปิดกล่องก่อนเด้อครับ ฝนไปแล้วครับพี่น้องแดดออกแล้วครับ มีลุ้นอยู่ครับแดดออกแล้ว ก็ได้มาแต้มหนึ่งแล้วเนาะครับปลาสวายใส่สวยๆครับ รุ่นห้าหกขีดครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับนำหาตัวจนพ้อครับนึกว่าสิบ่มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งล่ะ ถ้าบ่มีแต้มก็คือสิบ่ได้ลงคลิปครับ ทีนี้ก็ คือสิได้ลงอยู่ดอกครับเห็นแต้มมาแล้ว หาลุ้นกันเบิ่งครับแดดออกแล้วมันสิมีมาเพิ่มอีกจักแต้มบ่ครับ สวายแม่น้ำครับ คันอื่นก็มีตอดอยู่ครับพี่น้อง น่าจะเป็นปลาขาวน้อยล่ะครับตอด ดุกดุกดิกดิก แต่ว่าก็บ่ติดนะครับ ถ้าปลาสวายกินนี่เพิ่นจะดึงบ่ค่อยคือหมู่ดอกครับเพิ่นจะกดคันโน้มๆดึงช้าๆค่อยๆครับ ถ้าปลาขาวจะดึงแบบ กินแบบตะกะครับประมาณนั้นล่ะ ลุ้นกันต่อเลยครับ เพิ่นมาเกลือปลาแล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่แดดออกมาบ่เห็นอาการ เลยครับบ่เห็นมีอาการจักคันเลยครับ ผมนึกว่าแดดออกมันสิกินดี ตอนนี้ก็สิบโมงแล้วครับพี่น้อง เงียบยาวเลยเปลี่ยนเหยื่อลงไปสองสามชุดแล้วครับ ยังบ่ทันได้เพิ่มเนาะครับ ปลาสวายแต้มเดียวล่ะเรา ถ้าเบิ่งอีกจักชั่วโมงครับถ้าบ่มีเพิ่มก็สิได้เก็บของกลับแล้วครับ ก็ยังดีครับยังยังถือว่ามีผลงานอยู่เนาะครับมื้อนี้ ถ้าลุ้นกันอีกจักคราวเบิ่งก่อน ระหว่าง ท่าปลากินครับพี่น้อง เก็บขยะของน้าๆนักตกปลาเพิ่นที่เพิ่นเคยมาตกครับ เพิ่น ดูแลความสะอาดแหน่ครับบ่ค่อยได้มา ขยะหลายแรงครับพู้นลอยน้ำอยู่พู้น จักหน่อยก็น่าจะได้กลับแล้วล่ะครับ เงียบแรงครับพี่น้อง ขยะพวกนี้ก็ น่าจะต้องเผาแล้วครับเผาถิ้มนี่ล่ะผมบ่เก็บหนีไปทางอื่นดอก เผาถิ่มเลยครับ ฝากน้าๆนักตกปลาแหน่เด้อครับ ไปออกหมายธรรมชาติก็ ทำความสะอาดนำแหน่ครับ เพื่อเรามามื้อหลังบ่เป็นมลพิษให้ปลานำครับ สัตว์น้ำ เพราะว่าเราก็หากินหาอยู่นำสัตว์น้ำอยู่แล้วครับ ได้เวลาสมควรแล้วล่ะครับพี่น้อง น่าจะได้ทยอยเก็บแล้วครับ เพิ่นก็มาย้ายกระชังปลากันครับ เก็บเรียบร้อยครับพี่น้อง เราก็ไปเบิ่งผลงานกันเลยเนาะครับ นี่ครับผลงานเรา ปลาสวาย เดี๋ยวแกะเชือกแป๊บนึงครับ ใส่โอเคเลยครับ ประมาณหกเจ็ดห้าหกขีดนี่แหละครับพี่น้อง พอหอยเชอรี่นี่ก็หน่วยใหญ่เลยเลยครับ ผมเก็บไปว่าจะเอาไปใส่เบ็ดเผือกเบ็ดลาวเฮาครับ ถือว่าผ่านครับ อาทิตย์หน้าว่าสิมาใหม่อีกอยู่ครับพี่น้อง วันพุธหน้าพุ่นละ จั่งพ้อกันใหม่ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ